คลิปนี้ครับเราจะมา compare กันระหว่าง Samsung Galaxy A52 Series กับ OPPO Reno 5 Series 2 Series มือถือจะมีข้อดีและก็ความน่าสนใจอะไรบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปวันนี้ครับ กับผม Dream m o l y Up Let's go บอกได้เลยนะครับว่ามือถือทั้ง 2 ซีรีส์นี้ครับได้รับความน่าสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเป็นมือถือในเรทราคาหมื่นต้นๆ แต่ว่าสเปคเนี่ยคุ้มค่าเกินราคาเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยทั้ง 2 ซีรีส์นี้ครับก็จะมีรุ่นที่รองรับเครือข่ายนะครับ LTE ปกติ หรือว่าจะเป็นรุ่นที่รองรับเครือข่าย 4G นั่นแหละครับแล้วก็รุ่นที่รองรับเครือข่าย 5G อีกด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณผู้ชมเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ compare กันทีละคู่นะครับเริ่มต้นที่ Samsung Galaxy A52 แล้วก็ OPPO Reno 5 ที่เป็น LTE หรือว่า 4G ก่อนเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับด้านของการดีไซน์อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าทั้งคู่เนี่ยการดีไซน์แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับฝั่งหนึงเนี่ยอย่าง Oppo นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการไล่เฉดสีนะครับที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ feeling การจับฝาหลังของเขานะครับมันก็จะรู้สึกซักๆหน่อยๆนะครับบอกได้เลยว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนใครนะครับส่วนการจับถือเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับโค้งของมือถือเนี่ยรับกับมือได้อย่างดี ส่วนในฝั่งของ Samsung ครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้สีมาในรูปแบบของสีเดียวไปเลยนะครับจะเป็นสีออกแนวด้านๆแล้วก็จะเป็นสีพาสเทลโดยสีที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับตัวนี้เนี่ยก็สวยงามนะครับการจับถือเนี่ยบอกได้เลยว่าโค้งก็เข้ากับมือได้ดีเช่นเดียวกันนะครับทั้งคู่ครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยถ้าจับถือจริงๆนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับพอๆกันเลยเนาะส่วนในฝั่งของเลขสเปคนะครับเขาบอกว่า Samsung เนี่ยหนักกว่าอยู่นิดนึงซึ่งเอาจริงๆนะก็แยกไม่ได้หรอกนะครับว่ารุ่นไหนมันหนักกว่ารุ่นไหนนะครับก็มันพอๆกันนะครับส่วนในด้านของการดีไซน์หน้าจอครับทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็ใช้ชื่อแตกต่างกันด้วยนะครับในฝั่งของ Oppo เนี่ยเลือกใช้ชื่อเป็น Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่มุมบนซ้ายนะครับส่วนในฝั่งของ Samsung ครับเลือกใช้เป็น Infinity O Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับมาดูกันในด้านของราคากันก่อนเลยนะครับเริ่มต้นที่ราคาหลายคนก็น่าจะถูกใจนะครับ Samsung Galaxy A52 นะครับรุ่นที่เป็น 4G นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 11,990 บาทนะครับในขณะเดียวกันนะครับ OPPO Reno 5 นะครับตัวที่เป็น LTE ตัวนี้ราคาจะเปิดมาอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับสองตัวนี้ราคาต่างกัน 1,000 บาทนะครับมาดูกันว่าจะคุ้มตรงไหนหรือเปล่านะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอครับทั้งคู่เนี่ยขนาดหน้าจอแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับรุ่นหนึ่งเนี่ย Samsung นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ Oppo เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 6.4 นิ้วนะครับถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนในฝั่งของในด้านของความละเอียดหน้าจอครับทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus เหมือนกันทั้งคู่นะครับค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาเท่ากันนะครับที่ 90 Hz เหมือนกันอีกด้วยนะจะแตกต่างกันที่ชนิดของหน้าจอครับฝั่งของ Oppo เนี่ยเลือกใช้เป็น AMOLED นะครับ Samsung เลือกใช้เป็น Super AMOLED ถามว่าแตกต่างกันมากขนาดนั้นไหมถ้าเกิดว่าจะให้พูดจริงๆนะครับ AMOLED เนี่ยไม่ได้เป็นรอง Super AMOLED อยู่เยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าคนที่เคยใช้งาน Super AMOLED มาก่อนนะครับหรือว่าใช้งานรุ่นที่เหนือกว่านั้นครับพวก Dynamic AMOLED เนี่ยเราจะแยกได้ชัดเลยนะครับเพราะว่า Super AMOLED เนี่ยจะดูเนียนตาแล้วก็ดูสบายตากว่านั่นเองนะครับส่วนในด้านของการใช้งานกลางแจ้งนะครับผมค่อนข้างที่จะเชียร์ไปในฝั่งของ Samsung มากกว่าเนื่องจากว่าสามารถเปิดความสว่างได้มากกว่านั่นเองนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งครับที่ Samsung ได้เปรียบนั่นก็คือมี การรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับที่ IP67 สามารถกันน้ำลึกได้ 1 เมตรนะครับเป็นเวลา 30 นาทีด้วยกัน ซึ่งจะลดความเสี่ยงเครื่องพังนะครับเมื่อเวลาเจอฝนตกบ้างนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับอาจจะทำมือถือหล่นอะไรอย่างนี้นะครับก็จะป้องกันได้พอสมควรเลยนะครับซึ่งมือถือใน rate ราคาหมื่นต้นๆเนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นระดับนี้เนี่ยหาได้ยากมากๆแล้วนะครับในด้านของโซเชียลมีเดียครับทั้งคู่เนี่ยก็เล่นได้ลื่นๆครับสบายๆชิลๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับดู Story ถ่าย Story IG หรือว่าถ่าย Facebook ถ่าย feed ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทั้งคู่เล่นได้ลื่นๆนะครับสบายๆทั้งคู่เลย ส่วน feeling การ touch นะครับผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันนะครับพอๆกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลนะครับบางคนก็อาจจะชอบ feeling การ touch แบบนี้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่นะครับ feeling การ touch พอๆกันเลยนะครับดีเหมือนกันทั้งคู่เลยเนาะส่วนในด้านของมัลติมีเดียนะครับการดูสื่อคอนเทนต์ต่างๆนะครับดู YouTube ดู Netflix อะไรต่างๆนะครับผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับเนื่องจากว่าชนิดของหน้าจอนะครับขั้นต่ำเนี่ยก็เป็น AMOLED แล้วนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็เป็น Super AMOLED ทั้งคู่นะครับสีสันต่างๆเนี่ยก็จะดูสดนะครับแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ย 90 Hz ทั้งคู่เลย ดังนั้นเนี่ยดูคอนเทนต์เนี่ยได้ฟินมากๆเลยนะครับส่วนในด้านของเรื่องเสียงครับอันนี้เนี่ยเราต้องยกให้ในฝั่งของ Samsung นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยให้เสียงมาเป็นลำโพงคู่นะครับแบบ Stereo with กับ Dolby Atmos ด้วยนะครับสามารถฟังได้ทั้งลำโพงจากตัวเครื่องหรือว่าหูฟังก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝั่งของ Samsung นะครับเสียงจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ความกังวานนะครับดูมีเบสนะครับดูมีน้ำหนักมากกว่านั่นเองนะครับส่วนฝั่งของ Oppo เนี่ยตอนนี้จะให้ลำโพงเดี่ยวมานั่นเองนะครับมาดูในด้านของการเล่นเกมครับโดยทั้งคู่เนี่ย CPU เลือกให้มาเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือ Qualcomm Snapdragon 720G เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ RAM เนี่ยให้มาเท่ากันนะครับที่8 GB นะครับส่วน Storage หรือว่า ROM เนี่ยให้มาอยู่ที่ 128 GB เท่ากันเลย ผมมองว่าการเล่นเกมเนี่ยจากที่ผมไป test มานะครับผมก็ไป test ทั้ง PUBG แล้วก็ ROV มาครับเกมสามัญประจำบ้านนั่นแหละซึ่งทั้งคู่นี่ครับก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ PUBG เนี่ยสามารถปรับสูงสุดนะครับทั้งคู่ได้ที่ HD นะครับแล้วก็ปรับมาตรฐานเนี่ยได้สูงสุดเลยเนาะแล้วก็การเล่นต่างๆนะครับไหลลื่นนะครับสบายๆขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับที่กระตุกบ้างค้างบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเน็ตหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานของทั้งคู่เลยเพราะว่าสเปคขนาดนี้ครับเล่นเกมได้ลื่นๆสบายๆอยู่แล้วส่วนในด้านของเกม ROV ครับทั้งคู่ครับสามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับซึ่ง frame rate เนี่ยก็จะวิ่งอยู่แล้วเราประมาณ 58 59 60 ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจังหวะเข้า fight จริงๆเนี่ยอาจจะร่วงบ้างนะครับอาจจะร่วงลงไปถึง 57 เฟรมนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูแบบแย่มากขนาดนั้นนะครับถือว่าทำงานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับส่วนในด้านของอุณหภูมินะครับตัวเครื่องขณะที่เล่นเกมเนี่ยผมมองว่าก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปด้วยจากที่ผมลองเล่นนะครับไม่ได้ใส่เคสนะครับเล่นในอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยก็พอที่จะรับได้นะครับระยะเวลาในการเล่นก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับผมก็เล่นไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับทั้งคู่เนี่ยให้กล้องหลังมาเท่ากันนะครับนั่นก็คือกล้องหลัง 4 ตัวนะครับเป็นแบบ Quad Camera เนาะตัวหลักเนี่ยให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือ 64 ล้านพิกเซลนะครับจะต่างกันที่รูรับแสงนะครับเลนส์ Ultra Wide ครับแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับฝั่ง Samsung เนี่ยให้เลนส์ Ultra Wide หรือว่าเลนส์มุมกว้างเนี่ยมาที่ 12 ล้านพิกเซลครับ Oppo จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับส่วนอีก 2 เลนส์นะครับ macro กับ Depth Sensor เนี่ย Samsung จะให้มา 5 ล้านพิกเซลนะครับทั้ง 2 เลนส์เลยส่วน Oppo เนี่ยจะให้มา 2 ล้านนะครับทั้ง 2 เลนส์เช่นเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงในด้านของความละเอียดนะครับจะเห็นได้ว่า Samsung เนี่ยจะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเนื่องจากว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็ความละเอียดเยอะกว่าแล้วนะครับแถมเลนส์ macro กับเลนส์ Depth อีกเนี่ยยังได้ความละเอียดเยอะกว่าอีกด้วยนะครับดังนั้นใครที่เน้นในด้านของความละเอียดต่างๆเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็น Samsung ก็ได้นะครับมาดูในด้านของประสิทธิภาพการถ่ายภาพนะครับจากที่ผมลองไปถ่ายมาเนาะเริ่มต้นที่เลนส์หลักเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยแน่นอนว่า skin tone เนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลในด้านของความละเอียดครับเลนส์หลักเนี่ยทั้งคู่ทำได้ดีพอๆกันเลยนะครับการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับทำได้ดีพอกันแต่ว่า Samsung เนี่ยเขาจะได้เปรียบในด้านของการถ่ายท้องฟ้าครับใครที่ชอบถ่ายวิวเนี่ยจะรู้ดีหรือว่าใครที่เคยใช้ Samsung มาก่อนนะครับจะรู้ว่า Samsung เนี่ยถ่ายท้องฟ้าได้ค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควรเลยนะครับส่วนเลนส์ Ultra Wide ครับฝั่ง Samsung เนี่ยสีจะสดกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ในด้านของรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะคมชัดกว่านะฮะส่วนการถ่ายเลนส์ macro นะครับอันนี้เนี่ยผมลองไปถ่ายมาทั้งคู่นะครับภาพเดียวกันมุมเดียวกันเลยนะครับในฝั่งของ Oppo เนี่ยจะมีความอมเหลืองมากกว่านะครับของฝั่ง Samsung เนี่ยจะมีความสดมากกว่านั่นเองเนาะส่วนการถ่ายรูป Portrait นะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Samsung เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับการตัดขอบอะไรต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ Samsung นะครับเวลาถ่ายมาแล้วนะครับเราสามารถไปปรับนะครับความเบลอให้ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับในขณะเดียวกันครับเจ้าตัว Oppo เนี่ยไม่สามารถทำได้เนาะก่อนจะถ่ายเนี่ยต้องมีการปรับก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อดีในจุดนี้นะครับนอกจากนั้นครับ Samsung เนี่ยยังมีฟีเจอร์ที่มาจากมือถือเรือธงหรือว่ารุ่นพี่ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Single Take ครับ My Filter หรือว่าจะเป็น Fun Mode นะครับหรือว่า Pro Video ก็ตามนะครับบอกได้เลยว่ามือถือกลางๆรุ่นนี้นะครับสามารถใช้งาน Single Take ได้เนี่ยก็พอใจแล้วนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเคยใช้งานเรือธงของเขามานะครับจะเห็นได้ว่าชอบ Single Take เป็นอย่างมากและในมือถือราคาหมื่นต้นๆนะครับมี Single Take มาให้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะส่วนในด้านของกล้องหน้าครับทั้งคู่เนี่ยก็จะให้ความละเอียดมาแตกต่างกันครับในฝั่งของ Samsung เลือกให้กล้องหน้าความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับฝั่ง OPPO Reno 5 ครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 44 ล้านพิกเซลนะครับถ้าพูดถึงในด้านของความละเอียดแน่นอนครับในฝั่งของ Oppo เนี่ยจะได้ความละเอียดที่เยอะกว่านะครับแต่พอถ่ายจริงๆครับ Samsung เนี่ยจะมีระยะเลนส์ให้เลือก 2 ระยะนะครับก็คือระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนั่นเองส่วนในฝั่งของ Oppo ครับจะมีระยะเดียวเลยนะครับนั่นก็คือระยะไกลเนาะการถ่าย skin tone กล้องหน้าครับแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับในฝั่งของ Oppo เนี่ยจะเป็นอมเหลืองนะครับในฝั่งของ Samsung นะครับก็จะเป็น skin tone อมชมพูขึ้นอยู่กับความชอบนะครับบางคนก็อาจจะชอบอมชมพูบางคนก็อาจจะชอบอมเหลืองขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับไม่ได้บอกว่ารุ่นไหนจะสวยกว่ากันนะครับซึ่งในด้านของการถ่ายกล้องหน้าเนี่ย Samsung เขาก็มี Single Take กล้องหน้ามาให้ด้วยเช่นกันนะฮะมาดูในด้านของการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับทั้งคู่นะครับสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate เหมือนกันเลยนะครับในฝั่งของ Oppo ครับ Reno 5 ตัวนี้จะมีระบบการสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับหรือว่า EIS มาให้ด้วยเนาะแต่ในฝั่งของ Samsung ครับอย่างที่บอกไปมี Super Steady ครับหรือว่าการกันสั่นแบบ OIS นะครับเป็นการกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์ซึ่งการกันสั่นแบบนี้นะครับจะทำงานได้ดีกว่าการกันสั่นแบบซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับดังนั้นการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะนิ่งกว่าเนาะส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าครับ Samsung จะสามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K 30 เฟรมในขณะที่ OPPO Reno 5 ครับจะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 120 frame rate เท่านั้นเองนะฮะซึ่งคุณภาพการถ่ายวิดีโอครับอันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจในฝั่งของ Samsung มากกว่าสำหรับใครที่ชอบทำคอนเทนต์นะครับถ่ายวิดีโอลง YouTube อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าถ่าย TikTok เองนะครับ Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความไว้วางใจมากกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยอาจจะชอบ skin tone ของฝั่ง Oppo ก็อาจจะแนะนำเป็น Oppo ก็ได้นะครับมาดูในด้านของการรองรับต่างๆครับทั้งคู่เนี่ยบอกได้เลยว่ารองรับต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็น USB Type C นะครับมีแจ็ครูหูฟัง 3.5 มาให้เหมือนกันอีกด้วยเนาะต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ Samsung เนี่ยให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ Oppo เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 4,310 มิลลิแอมป์นะครับเจ้าตัว Samsung จะรองรับชาร์จเร็วได้ที่ 25 วัตต์นะครับแต่ว่า Oppo เนี่ยจะรองรับชาร์จเร็วได้ที่ 50 วัตต์เลยนะครับแล้วก็แถมมาให้ในกล่องด้วยเนาะถามว่าในด้านของแบตเตอรี่ครับทั้งคู่เนี่ยจากการที่ผมใช้งานมาจริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่าอึดทั้งคู่นะครับใช้งานได้เรื่อยๆทั้งวันนะครับแบตเนี่ยไม่ไหลแน่นอน ส่วนในด้านของการชาร์จอันนี้เราก็ต้องให้ฝั่งของ Oppo ไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยให้ชาร์จเร็วมาเยอะกว่านั่นเองนะครับโดยรวมๆนะครับถ้าเพิ่มราคานะครับจากเจ้าตัว OPPO Reno 5 ธรรมดาเนี่ยขึ้นมาอีก 1,000 บาทนะครับก็จะได้เป็น Samsung Galaxy A52 ตัวนี้ถามว่าได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง อันดับแรกครับได้หน้าจอ Panel Super AMOLED ครับได้กล้องหลังที่ชัดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มี Super Steady ฟีเจอร์ต่างๆ จากเรือธงนะครับแล้วก็ได้ลำโพงคู่นะครับแบบสตูดิโอแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือได้มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นอีกด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเพิ่มตังค์อีกพันเดียวนะครับได้กลับมาเยอะกว่านั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้รีบใช้งาน 5G นะครับก็อาจจะแนะนำเป็นตัวนี้แทนเนาะเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของเจ้าตัวที่รองรับเครือข่าย 5G กันดีกว่าครับกับตัว Samsung Galaxy A52 5G กับ OPPO Reno 5 5G จริงๆก็ชื่อเดียวกันนะครับแค่เพิ่ม 5G มาเฉยๆเนาะในด้านการดีไซน์ครับอันนี้ผ่านได้เลยนะครับเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันกับเจ้าตัว 4G เลยนะครับการดีไซน์ต่างๆเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแต่จะต่างกันที่สีนะครับโดย Samsung ตัวนี้ผมจะได้มาเป็นสีม่วงนะครับออกพาสเทลนิดนึงนะครับสวยงามเลยเนาะการดีไซน์เนี่ยผ่านได้เลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับการจับถือก็พอๆกันนะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็ไม่ต่างกันมากเนาะมาดูกันที่ราคากันก่อนเลยนะครับเจ้าตัว Samsung Galaxy A52 5G ครับรุ่นนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 13,499 บาทนะครับส่วนในฝั่งของ OPPO Reno 5 5G ครับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 13,990 บาทนั่นเองนะครับราคาต่างกันประมาณ 500 บาทประมาณนี้เนาะมาดูกันดีกว่าว่าแตกต่างกันเนี่ยได้อะไรเพิ่มหรือลดมาบ้างนะครับเริ่มต้นที่หน้าจอครับทั้งคู่เนี่ยขนาดหน้าจอแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับส่วนความละเอียดของหน้าจอครับทั้งคู่ก็จะเป็น Full HD Plus เหมือนกันนะครับชนิดของหน้าจอครับเหมือนกับรุ่นเล็กของเขาเลยนะครับก็คือเจ้าตัว Oppo ครับจะให้มาเป็น AMOLED นะครับส่วน Samsung เนี่ยก็จะให้มาเป็น Super AMOLED เนาะค่า refresh rate ครับ Samsung เนี่ยให้มาที่ 120 Hz เลยนะครับแต่ว่า Oppo เนี่ยให้มาที่ 90 Hz เท่ากันเลยนะครับเท่ากันกับเจ้าตัว 4G ปกติเนาะซึ่งเอาจริงๆนะครับ Samsung ได้คุ้มกว่านะครับเพราะว่าได้จอ refresh rate 120 Hz เลยนะแล้วก็ทั้งคู่นะครับสามารถปรับค่า refresh rate ลงได้นะครับเป็นการใช้ค่า refresh rate 60 Hz ปกติได้นะครับเป็นการประหยัดแบตไปด้วยเนาะซึ่งถ้าพูดถึงในด้านของหน้าจอครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย 90 Hz กับ 120 Hz เนี่ยมันต่างกันหรือเปล่าต้องผ่านการใช้งานจริงครับจะเห็นได้ว่า 120 Hz เนี่ยจะลื่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับการเล่นโซเชียลต่างๆครับบอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยปล่อยผ่านได้เลยนะครับเล่นได้ดีพอกันเลยนะครับส่วนการ touch เนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับเจ้าตัว Samsung เนี่ยค่า refresh rate เยอะกว่าค่อนข้างที่จะ feeling การ touch ดีกว่าด้วยนะครับส่วนในด้านของมัลติมีเดียแล้วก็การดูสื่อต่างๆนะครับดูสื่อคอนเทนต์ YouTube นะครับ Netflix อะไรต่างๆเนี่ยก็เจ้าตัว Samsung Galaxy A52 5G ตัวนี้นะครับก็ให้ลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะครับ with กับ Dolby Atmos เหมือนกันกับรุ่นน้องของเขานะครับในด้านของเสียงเนี่ยก็จะมีมิติมากกว่านะครับดูหนังฟังเพลงเนี่ยมีอรรถรสเพิ่มมากกว่านะครับแต่ว่า Oppo เนี่ยยังให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่เลยนะครับซึ่งถ้าพูดถึงในด้านของการดูมัลติมีเดียหรือว่าการดูสื่อคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับผมค่อนข้างที่จะให้เครดิตในฝั่งของ Samsung มากกว่านะครับภาพจะดูเนียนตามากกว่านั่นเองเนาะอย่างที่บอกไปนะครับ 120 Hz เนี่ยจะต้องลองมาใช้ดูเองนะครับจะเห็นได้ถึงความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมาพูดถึงในด้านของเรื่องเกมกันบ้างครับทั้งคู่เนี่ยให้ CPU ที่แตกต่างกันนะครับในด้านของ CPU ครับเจ้าตัว OPPO Reno 5 5G ครับตัวนี้เนี่ยให้ CPU มาเป็น Snapdragon นะครับ 765G เนาะส่วนในฝั่งของ Samsung ครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon ครับ 750G นั่นเองถ้าพูดถึงความใหม่ครับแน่นอนเจ้าตัว 750 เนี่ยเป็น CPU ตัวที่ใหม่กว่านะครับถ้าพูดถึงการใช้งานความเร็วความแรงเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมา test ดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจากการใช้งานนะครับการเล่นเกมที่ผมใช้งานมาทั้งคู่นะครับเกม ROV กับ PUBG เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็อัดหน้าจอด้วยขณะที่เล่นไปด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยประสิทธิภาพพอๆกันเลยนะครับเผลอๆนะเจ้าตัว 750 อาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าความได้เปรียบของเจ้าตัว OPPO Reno 5 ตัวนี้นะครับก็คือในด้านของการเล่นเกม PUBG ครับสามารถปรับความละเอียดกราฟิกนะครับได้ที่ HDR HD นะครับแล้วก็ปรับความละเอียดสูงสุดได้ที่ Ultra นะครับส่วนเจ้าตัว Samsung ตัวนี้ปรับได้ที่ HD ธรรมดาเนาะจะแตกต่างกันที่ตรงนี้แต่ความเป็นจริงเนี่ยการเล่นต่างๆนะครับพอๆกันเลยเนาะส่วนการเล่น ROV ครับทั้งคู่เนี่ย frame rate นะครับจะหล่นไปอยู่ประมาณ 58 59 60 แกว่งๆประมาณนี้นะครับจังหวะบวกเนี่ยก็ไม่เคยหล่นลงไปถึง 57 นะจะอยู่ที่ 58 59 ประมาณนี้เลยนะครับการใช้งานเล่นเกมเนี่ยพอๆกันเลยนะครับทั้งคู่เล่นได้ดีพอกันเลยนะครับส่วนอุณหภูมิตัวเครื่องครับอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ร้อนหรือว่าไม่ได้รู้สึกอุ่นขึ้นมาเลยนะครับก็คือเล่นได้ดีทั้งคู่นะครับอุณหภูมิไม่ได้สูงจนเกินไปอีกด้วยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือในด้านของการใช้งานเครือข่าย 5G ครับทั้งคู่เนี่ยรองรับเครือข่ายสัญญาณ 5G ได้ดีพอกันทั้งคู่ครับการใช้งานเนี่ยก็รวดเร็วทันใจทั้งคู่เลยนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกทุกคนก็คือในด้านของการประหยัดพลังงานครับผมรู้สึกว่าในฝั่งของ OPPO Reno 5 ตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะใช้พลังงานเยอะกว่านะครับเนื่องจากว่า CPU เนี่ยอาจจะใช้เป็น gen ที่ ยังไม่ได้พัฒนานะครับหรือยังไม่ได้อัปเกรดเนาะก็อาจจะใช้พลังงานที่เยอะกว่านิดนึงเนาะแต่ว่าในฝั่งของ Samsung เนี่ยใช้ตัว Snap 750 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดพลังงานมากกว่านะครับส่วนในด้านของสเปคกล้องครับเหมือนกันกับรุ่น 4G นะครับหรือรุ่นน้องของเขาเองเลยนะครับนั่นก็คือให้กล้องหลังมาเท่ากันเลยนะครับ4ตัวนะครับตัวหลัก 64 ล้านนะครับกล้องหลังหรือว่าเลนส์ต่างๆนะครับ Ultra Wide หรือว่า Macro Depth Sensor เนี่ยให้มาเท่ากันกับรุ่นน้องของเขาเลยนะครับในด้านของคุณภาพภาพเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Reno 5 5G แล้วก็เจ้าตัว A52 5G นะครับเนื่องจากว่าคุณภาพมันพอๆกันกับเจ้าตัวรุ่นน้องของเขานะครับแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยก็ Samsung นะครับจะเด็ดกว่านะครับเนื่องจากว่าให้มาเป็นฟีเจอร์เรือธงนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็มี Super Steady นะครับก็มี Single Take ครับ My Filter มี Fun Mode แล้วก็ Pro Video นั่นเองนะครับก็ให้มาครบเลยนะครับเหมือนกันกับรุ่นน้องของเขาการถ่ายวิดีโอก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนในด้านของกล้องหน้าครับอันนี้แตกต่างกันครับเจ้าตัว OPPO Reno 5 5G ตัวนี้ครับให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลครับซึ่งความละเอียดเท่ากันกับ Samsung เนาะแต่ว่าได้ความละเอียดมาน้อยกว่ารุ่นน้องของเขาอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับส่วนการถ่ายภาพนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าการถ่ายภาพกล้องหน้าของ Oppo เนี่ยค่อนข้างที่จะอมเหลืองนะครับส่วน Samsung เนี่ยก็จะอมชมพูนะครับขึ้นอยู่กับความชอบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับมาดูในด้านของหน่วยความจำต่างๆครับแรมเนี่ยทั้งคู่จะให้มาอยู่ที่8 กิกเท่ากันนะครับ Storage เนี่ยให้มาที่ 128 กิกเท่ากันอีกด้วยแต่ว่าความพิเศษก็คือเจ้าตัว Samsung Galaxy A52 5G ตัวนี้สามารถรองรับ Micro SD card ได้นะครับสูงสุดถึง1 TB ด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นข้อพิจารณามากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ Micro SD card หรือว่าอยากจะเก็บงานโหลดงานต่างๆไว้นะครับบอกได้เลยว่าสามารถใส่ Micro SD card ได้นะครับสูงสุดความจุถึง1 TB ด้วยกันเนาะซึ่งก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องใช้งานจริงๆนะครับแต่ว่ารุ่นเจ้าตัว Reno 5 ตัวนี้นะครับไม่มีช่องใส่ Micro SD card มาให้นะครับส่วนการรองรับต่างๆครับก็อย่างที่บอกไปว่าซีรีส์ Samsung Galaxy นะครับ A52 Series นี้นะครับรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP67 หมดเลยนั่นก็คือการกันน้ำลึก 1 เมตรนะครับเป็นเวลา 30 นาทีด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับในเรทราคานี้นะในด้านของแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว OPPO Reno 5 ครับจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 65 วัตต์เลยนะครับส่วน Samsung Galaxy A52 5G ตัวนี้ครับให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์นั่นเองนะครับถามว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ครับทั้งคู่เนี่ยใช้งานอึดพอๆกันนะครับแบตเตอรี่ไม่ค่อยไหลสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกไปครับในฝั่งของ Samsung เนี่ยจะประหยัดพลังงานมากกว่าเนื่องจาก CPU ครับมีการพัฒนาแล้วก็เป็นตัวใหม่กว่านั่นเองนะครับส่วนการชาร์จเร็วเนี่ยอันนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้ในฝั่งของ Oppo นะครับเพราะว่าเขาแถมชาร์จเร็วมาให้เยอะกว่าเนาะถามว่าราคาเนี่ยแตกต่างกัน 500 บาทเนี่ยได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรเลยนะครับอันดับแรกก็คือในด้านของหน้าจอครับแน่นอนจอตัวนี้เป็นจอ 120 Hz นะครับ Super AMOLED ถือว่าดีกว่านะครับจอคมแน่นอนกล้องชัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Macro เลนส์ Depth Sensor ดีกว่าแน่นอนแล้วก็พร้อมทั้งกันน้ำมาตรฐาน IP67 เลยนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับของ Samsung เนี่ยก็จะมี ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy Gifts นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับจะใช้ซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในเครือสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับพร้อมทั้งลดราคานะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Shop อะไรต่างๆได้หมดเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็น Samsung Gift นะครับที่เป็น YouTube Premium สามารถใช้งาน YouTube Premium ได้ฟรี 2 เดือนเต็มๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับตามศูนย์บริการ Samsung ทั่วๆไปนะครับใกล้บ้านท่านได้เลยเนาะถามว่าในเรทราคานี้ครับสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือ 5G นะครับผมก็อาจจะแนะนำเป็นมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าจะชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน แต่ส่วนตัวผมแนะนำเป็นเจ้าตัว Samsung Galaxy A52 5G มากกว่านะครับถูกกว่าถึง 500 บาท แล้วก็ได้การกันน้ำด้วยนะครับจอสวยกว่าอีกด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจอยากจะซื้อมือถือทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของการ compare กันระหว่าง Samsung Galaxy A52 Series กับ OPPO Reno 5 Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือทั้ง 2 ซีรีส์นี้ชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับหรือว่าอยากจะติดตามข่าวสารในแวดวงการ IT นะครับหรือว่าอยากจะติดตามทางช่องของเรานะครับสามารถติดตามได้ที่ YouTube ครับ Facebook นะครับ Instagram Twitter หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นหลายๆคลิปวิดีโอนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็อยากจะให้ผมลองเซ็ตผมดูนะครับเต็มที่ก็ได้ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะโดนใจหรือเปล่านะครับก็ลองปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ดูนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมดรีมมาริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย